Safety 2 ชั้น ตัดแต่งอย่างง่ายดาย ของแถมสุดพรีเมียม แรงแบบที่ทุกคนคาดไม่ถึง ลืมการตัดแบบเก่าๆไปได้เลย แล้วพับกบ เอ้ย แล้วพบกับ นี่เลย เครื่องตัดแต่งพุ่มไร้สาย VERGIN 800 วัตต์ 128 โวลต์ เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น ตัวเครื่องมีระบบ safety 2 ชั้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งาน มี shield กันการกระเด็นของใบไม้ มีน้ำหนักเพียง 2.1 กิโลกรัมเท่านั้น เร็วกว่า แรงกว่า เพราะมีความเร็วรอบของใบตัดถึง 3,000 รอบต่อนาที แรงกว่าสินค้าอื่นๆในตลาดชัวร์ๆมีประสิทธิภาพสูง ใบมีดคุณภาพอย่างดี มาพร้อมกับการเคลือบน้ำมันคุณภาพสูง เพื่อไม่ให้ใบมีดสึกและแตกหม่นง่าย ตัวแบตเตอรี่ทำมาจากลิเธียมไอออน พลังงานกว่า 128 โวลต์ ความจุ 18,000 มิลลิแอมป์และที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกต่างหาก มีระบบ auto stop ซึ่งมีความปลอดภัยสูงอย่างแน่นอน ของแถมที่ได้มีดังนี้ 1. กระเป๋าเครื่องมือ 2. ไขควง 3. ที่หยอดน้ำมัน 4. ถุงมือ 5. แว่นตานิรภัย 6. ที่ชาร์จแบตเตอรี่ 7. แบตเตอรี่ 8. ตัวเครื่อง สนใจสินค้า inbox ได้เลย